ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบรรยายนะครับ เกี่ยวกับความคุ้มครองประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนะครับ ประเภท 3 ธรรมดา นะครับ ประเภท 3 ธรรมดาก็คือตัวนี้ที่จะนำเสนอนะครับ ก็คือเบี้ยต่ำสุด ถูกที่สุดของ ทุกๆโปรแกรมนะครับ ที่มิตรแท้ประกันภัยนั้นจัดมานะครับ เป็นประกันภัยภาคสมัครใจ นะครับ ต้องเข้าใจว่าสมัครใจนะครับ ประกันภัยตัวนี้ไม่เหมือนพรบนะครับ ทำก็ได้ไม่ทำก็ดีนะครับ แล้วแต่ไม่บังคับนะครับ แต่เบี้ยนั้นถูกที่สุดนะครับ ถูกมากๆนะครับ แนะนำผู้บรรยายนะครับ ผมชื่อนะครับแซ่ตามนี้ได้เลยนะครับตำแหน่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ทีมงาน ของคุณวาสนานะครับ คุณอากรดำรงนะครับ ใครต้องการที่จะร่วมงาน แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แล้วก็บวกไลน์แล้วก็เพิ่มเบอร์โทรไปได้เลยนะครับ ยินดีนะครับที่จะสอน วิธีการ นะครับ เรียนรู้ เรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการทำธุรกิจประกันภัยนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอ ประกันภัยประเภท 3 นะครับ ซึ่งเบี้ยต่ำสุดแล้วก็ถูกที่สุดนะครับ หลายท่านหลายคน นะครับ ตัวแทนก็เหมือนกันนะครับ มีแต่ลูกค้าถามหาประกันถูกที่สุดนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับ เขาเรียกว่าประเภท 3 มิตรแท้ทวีคูณ แล้วก็ทวีคูณพลัสนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถูกเท่าไหร่นะครับ ความคุ้มครองมีอะไรบ้างนะครับ ถูกๆแบบนี้นะครับ ประกันภัยประเภท 3 นะครับ ตัวนี้ชื่อ มิตรแท้ทวีคูณนะครับ มิตรแท้ทวีคูณนะครับ มีอยู่ 2 แบบ 2 แผนให้เลือก นะครับ มีทั้งแผน ค่ารักษาพยาบาล หรือว่าค่า PA นะครับ แล้วก็มีทั้งแผนที่ไม่มีนะครับ เบี้ยนั้นก็จะจ่ายถูก นะครับ มีทั้งมี PA แล้วก็ไม่มี PA นะครับคำว่า PA ก็คือค่ารักษาพยาบาล นะครับ มาดูจุดเด่นของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ มาดูจุดเด่นของตัวนี้ นะครับ ตัวแทนสามารถที่จะบอกเบี้ย ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ว่าเบี้ยเท่าไหร่ นะครับ เบี้ยเริ่มต้นที่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้น 2,299 บาทนะครับ โดยเฉพาะรถเก๋ง นะครับ เรามีทั้งแผนรวมพรบให้นะครับ แล้วก็ มีทั้งแผนไม่รวมพรบนะครับ บางครั้งลูกค้านั้นมีพรบแล้ว เราก็ขายส่วนของไม่มีพรบ นะครับ เบี้ยก็จะต่ำลงนะครับ อายุรถนั้นก็ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดรุ่นแล้วก็ยี่ห้อ นะครับ ขายได้เลยนะครับ เพราะอะไรถึงไม่จำกัดอายุ เพราะอะไรถึงไม่จำกัดรุ่นนะครับ เพราะว่า บริษัทนั้นไม่ได้ซ่อมให้ รถคันเอาประกัน นะครับลืมบอกสัญญานะครับลืมบอกสัญญาตัวนี้นะครับ สัญญาของเขาก็คือซ่อมให้คู่กรณีเท่านั้น นะครับเพราะว่าซื้อถูกที่สุดนะครับ ต้องฟังสัญญาให้ดีนะครับสัญญาก็คือ ใครซื้อประกันประเภท3ธรรมดานั้น ซ่อมให้คู่กรณีอย่างเดียวนะครับส่วนรถ ผู้ซื้อประกันหรือผู้เอาประกันไม่ซ่อมให้เลยนะครับแต่ รถคัน ที่จะซื้อประกันนะครับ ยังมี กรณีบุคคลขับรถคันเอาประกันนะครับ มีค่ารักษาให้เขาเรียก PA นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีทั้งไม่มี นะครับถ้าซื้อถูกก็ไม่มีเลยนะครับถ้าเพิ่มตังขึ้นมาอีก200กว่าบาทก็ได้ค่ารักษาบุคคลภายในรถคันเอาประกันด้วยนะครับ สามารถที่จะออกกรมธรรม์ได้ทันที นะครับ เบี้ยก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับส่วนรูปเลิบอะไรก็ไม่ต้องถ่ายทั้งสิ้น นะครับโอนตังมาปุ๊บตัวแทนก็ ส่งสำเนาเล่มมานะครับโอนตังมาก็ออกคุ้มครองได้ทันทีเหมือนกัน นะครับไม่ต้องถ่ายรูปนะครับชั้น2บวก3บวกก็เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นถ่ายรูปนะครับจะถ่ายรูปก็ต่อเมื่อลูกค้าซื้อประกัน ชั้น1เท่านั้นนะครับถึงจะถ่ายรูปนะครับส่วนชั้น2บวกกับ3บวกหรือชั้น3ธรรมดาตัวนี้นะครับไม่ต้องถ่ายรูปนะครับอันนี้คือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับชั้น3มิตรแท้ทวีคูณ นะครับเบี้ยต่ำสุดของเรานะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับมาดูนะครับเดี๋ยวมาดู หน้าโบชัว นะครับ หน้าโบชัวหน้าตารางแบบนี้หน้าโบชัวแบบนี้นะครับตัวแทนทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วนะครับถ้าจับขึ้นมาก็รู้เลยนะครับว่ามิตรแท้ทวีคูณตัวนี้เป็น ประกันภัยที่ถูกที่สุด นะครับ ดูหน้าโบชัวแล้ว ตัวแทนใหม่ๆอาจจะงงนะครับเขาบอกว่ามิตรแท้ทวีคูณพลัสนะครับมี PA 50,000 มี PA 100,000 นะครับก็บอกไปแล้วนะครับว่า PA ก็คือค่ารักษาพยาบาล นะครับแผน1ไม่มีให้นะครับแผนแรกแผนที่2มี PA ให้ เพิ่มตังอีกนิดจาก 50,000 เป็น 100,000 นะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับก็มี2แบบ2แผนให้เลือก นะครับ ประเภท3บวกพรบหรือบวก PA ตรงนี้นะครับตัวแทนใหม่ๆอย่างงงนะครับ โบชัวตัวนี้ไม่ใช่เป็นประกันภัยรถยนต์ชั้น3บวกนะครับ ต้องเข้าใจว่าประเภท3บวกพรบหมายถึงประเภท3ตัวนี้รวมพรบให้นะครับแล้วก็รวม PA นะครับอย่าเข้าใจว่าตัวนี้เป็นประกันภัยรถยนต์ชั้น3บวกนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ เขาบอกว่าบวกพรบหมายถึงรวมพรบให้นะครับหรือบวก PA ก็หมายถึงว่ารวม PA หรือว่ารวมค่ารักษาพยาบาลนะครับตั้งแต่ 50,000 หรือจะซื้อแผนที่มี PA 100,000 นะครับชื่อก็มิตรแท้ทวีคูณประเภท3บวกพรบนะครับจริงๆแล้วต้องเขียนว่า ประเภท3มิตรแท้ทวีคูณรวมพรบนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นประเภท3บวกนะครับตัวนี้เป็น3ธรรมดานะครับซึ่งเบี้ยต่ำที่สุด นะครับอย่าลืมสัญญาตัวนี้ก็คือ ซ่อมให้คู่กรณีเท่านั้นนะครับไม่ได้ซ่อมให้รถผู้เอาประกันเลยนะครับ มาดูหน้าต่อมานะครับ หน้าที่2เป็นความคุ้มครองแล้วก็ ทุนต่างๆนะครับอยู่ในหน้าที่2นี้หมดเลย นะครับ อันนี้คือหน้าโบชัวหน้าที่2นะครับหน้าแรกเป็นหน้าหลักนะครับกลับข้างมาดูเป็นหน้าที่2ความคุ้มครองทั้งหมดอยู่ที่นี่ นะครับ สังเกตดูดีๆมีอยู่3ช่องนะครับ มิตรแท้ทวีคูณเปล่าๆตรงนี้ เป็นช่องสีเขียวนะครับ แล้วก็ช่องที่2นี้เป็นช่องสี เหลืองนะครับแล้วก็ สีชมพู นะครับ เป็นประกันภัยมิตรแท้ชั้น3ธรรมดาเหมือนกันความคุ้มครองเหมือนกันนะครับซ่อมให้คู่กรณีเท่านั้น เพียงแตกต่างกันก็แค่แผนแรกนี้ความคุ้มครองสำหรับคนขับรถหรือคนภายในรถไม่คุ้มครอง นะครับ ซื้อ ตรงกลางนี้นะครับ คนขับรถแล้วก็บุคคลภายในรถไม่เกิน5ที่นั่งนั้น ได้ค่ารักษาหรือค่าเสียชีวิต 50,000 บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อแผนนี้นะครับเพิ่มตังอีกนิดหนึ่ง ได้ค่ารักษาเป็น 100,000 บาทนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าหรือตัวแทนจะนำเสนอซื้อแผนไหนดีถึงจะคุ้มค่านะครับ ซื้อแผนแรกสีเขียวตรงนี้ คนขับรถตาย บุคคลภายในรถคันนี้ได้รับบาดเจ็บไม่คุ้มครองทั้งสิ้น นะครับ แต่ถ้าซื้อตรงกลางก็คุ้มครองเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เพิ่มขึ้นมาตามลำดับนะครับมีอยู่3แผน มีอยู่2แผนนะครับแต่มี3แบบให้เลือกนะครับ เอาละทีนี้มาดูความคุ้มครองอื่น นะครับ อ่านบรรทัดแรกเลยนะครับบรรทัดแรก เหมือนกับประกันชั้น2บวกกับ3บวกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ย่อหน้าเข้ามาให้มันเล็กลงเท่านั้นเองนะครับ ความรับผิดชอบต่อความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยของบุคคลภายนอกนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปต่างๆคลิปก่อนๆนะครับก็คือ ส่วนตัวนี้ หมายความว่าถ้าเกิดซื้อประกันภัยตัวนี้ขับรถไปชนคนอื่นได้รับบาดเจ็บถึงสาหัส บริษัทจ่ายให้ 500,000 เหมือนกันนะครับต่อ1คนแล้วก็ให้10ล้านบาทต่อ1ครั้ง นะครับ ถ้าซื้อแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ 500,000 แล้วก็ให้10ล้านบาทต่อ1ครั้งนะครับ แต่ได้ค่ารักษาพยาบาลบุคคลภายในรถเพิ่มขึ้น 50,000 บาท ถ้าซื้ออีกแบบนี้นะครับได้ค่ารักษา 100,000 บาทนะครับ บุคคลภายในรถการเอาประกันนะครับกรณีเสียชีวิตก็ตามนะครับ ให้รถเก๋งไม่เกิน5ที่นั่งนะครับให้รถกระบะบรรทุกไม่เกิน3ที่นั่งเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างกัน ก็แค่ซื้อแผนแรกได้ไม่คุ้มครองสำหรับบุคคลภายในรถ แผนที่2คุ้มครองให้ 50,000 แผนที่3คุ้มครองให้ 100,000 นะครับไปชนคนตายได้ 500,000 เหมือนกัน 500,000 เหมือนกันนะครับแล้วก็ 500,000 เหมือนกันให้10ล้านบาทต่อครั้งเหมือนกัน นะครับ มาดูบรรทัดที่2นะครับความรับผิดชอบต่อความเสียหายกับทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับช่องแรกคือชีวิตของคนอื่น ช่องที่2คือทรัพย์สินของคนอื่นที่เกิดการเสียหายนะครับ เริ่มตั้งแต่รถของบุคคลอื่นเป็นต้นนะครับรถของคู่กรณีนะครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินของคนอื่นซื้อแผนแรกนี้บริษัทจ่ายให้1ล้านบาท ตั้งแต่รถของคนอื่นเป็นต้นแล้วก็ทรัพย์สินอะไรก็ตามถ้ามีการเรียกร้องนะครับ1ล้านบาทถ้าซื้อแผน สีเขียวนะครับ ถ้าซื้อแผนนี้ก็ให้1ล้านบาทเช่นกันนะครับ ถ้าซื้อแผน ตัวนี้แพงขึ้นนะครับ ถ้าไปชนทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายบริษัทจ่าย1,500,000 บาท นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะ ซื้อตัวไหนนะครับตัวแทนจะแนะนำตัวไหนที่จะเหมาะสมนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยมีตังก็แนะนำ เบี้ยที่ต่ำสุดนะฮะก็ตัวนี้นะครับเพิ่มขึ้น200กว่าบาทก็ตัวนี้เพิ่มขึ้นอีก200กว่าบาทนะครับก็ตัวนี้นะครับแล้วแต่ ต้องแนะนำให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ มาดูอุบัติเหตุอันเกิด อุบัติเหตุส่วนบุคคลอันเกิดจากการใช้รถคันเอาประกันนะครับกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะครับถ้าซื้อแผนนี้เขาบอกไม่คุ้มครอง นะครับคนขับรถ เกิดเหตุตายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ไม่คุ้มครองนะครับถ้าซื้อแผนนี้ ถ้าซื้อแผนนี้นะครับ คุ้มครองให้ 50,000 ถ้าซื้อแผนนี้คุ้มครองให้ 100,000 นะครับกรณี คนที่ซื้อประกันภัยประเภท3ธรรมดานี้ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคน นั่งภายในรถนะครับกรณีไปเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บนะครับ แผนแรกไม่คุ้มครองสักบาทนะครับแผนที่2 50,000 แผนที่3 100,000 บาทนะครับ อุบัติเหตุส่วนบุคคลอันเกิดจากการใช้รถนะครับใช้รถคันเอาประกันภัยนะครับค่ารักษาพยาบาล บรรทัดนี้เป็นกรณีเสียชีวิตนะครับ บรรทัดที่2นี้กรณีคนภายในรถหรือคนขับได้รับบาดเจ็บนะครับเรามีค่ารักษาพยาบาลให้แผนแรก ไม่คุ้มครองเลยนะครับไม่จ่ายเลยสักบาท นะครับแผนที่2จ่ายให้ 50,000 บาทต่อ1คนนะครับแผนที่3ก็ 100,000 นะครับ มาดูประกันตัวผู้ขับขี่นะครับ ซื้อประเภท3ธรรมดาตัวนี้ก็มีประกันตัวผู้ขับขี่ให้นะครับให้ 100,000 บาท นะครับแล้วก็แผนนี้ให้ 200,000 บาทนะครับแผนนี้ให้ 300,000 บาท ตัวแทน เก่าๆก็ย่อมจะรู้นะครับว่าประกันตัวผู้ขับขี่นั้นคืออะไรนะครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อรถคันที่ เอาประกันคันนี้ไปชนคนอื่นได้รับบาดเจ็บถึงสาหัสหรือเสียชีวิตนะครับเขามีประกันตัวผู้ขับขี่ให้ แผนแรกให้ 100,000 บาท นะครับเป็นคดีอาญานะฮะ แผนแรกให้100,000 บาทแผนที่2ให้ 200,000 นะครับแผนที่3ให้ 300,000 กรณีประกันตัวผู้ขับขี่ นะครับ หมายถึงประกันตัวผู้ขับขี่ไม่ให้เข้าคุกนะครับไม่ได้รวมถึงคดีความนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าซื้อประกันแล้วจะ บริษัทจะคุ้มครองจะชดใช้คดีความต่างๆนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้หมายถึงกรณี ประกันตัวไม่ให้เข้าคุกเท่านั้นเองนะครับ รถทุกๆคันนั้นมีพรบอยู่แล้วนะครับ รถทุกๆคันนั้นมีพรบอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเกิดซื้อประกันภัยตัวนี้เข้าไป สำหรับแผนแรกนี้นะครับ ถ้าเกิด บุคคลภายในรถไม่คุ้มครองนะครับยังได้ส่วนของพรบนะครับ ความคุ้มครองของพรบตามกฎหมายนะครับก็ มีอยู่แล้วนะครับเพราะรถคันที่จะซื้อประกันตัวนี้เขาก็มีพรบอยู่แล้วนะครับความคุ้มครองตามกฎหมายส่วนของพรบก็เริ่มต้นที่ค่ารักษา 30,000 บาทนะครับแล้วก็ค่า รักษา 30,000 บาทนะครับ แล้วไม่เกิน 80,000 บาท นะครับ แล้วก็ให้ 5 ล้านบาทต่อครั้งสำหรับรถไม่เกิน 7 ที่นั่ง แล้วก็รถที่เกิน 7 ที่นั่งนะครับให้ ไม่เกิน 10 ล้านบาท นะครับ รถไม่เกิน 7 ที่นั่งก็คือ รถเก๋งรถกระบะนะครับหรือรถแวน รถ CRV รถอะไรต่างๆนะครับรถรหัส 110 นะครับส่วนรถที่เกินอย่างเช่นรถ10 ล้อรถบัสรถ ตู้รถอะไรต่างๆเกิน 7 ที่นั่งแล้วบริษัทให้ครั้งละไม่เกิน 10 ล้านบาทนี่คือส่วนของพรบนะครับ แผนนี้ก็เหมือนกันนะครับ แผนนี้ก็เหมือนกันนะครับมีส่วนของพรบอยู่แล้วนะครับกรณีเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บนะครับ ให้ตามจำนวนที่ ระบุไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูตารางราคาเบี้ยบ้างนะครับดูตารางที่จะต้องซื้อ นะครับเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อรถนะครับก็บอกว่ารถเก๋งส่วนบุคคล นะครับเริ่มต้นที่ 2,000 รถเก๋งส่วนบุคคลนะครับ 2,900 นะครับสำหรับรถคันนี้ ยังไม่มีพรบนะครับเขาต้องการซื้อพรบกับมิตรแท้ด้วยนะครับ ซื้อประกันภัยชั้น3ธรรมดานะครับเขาบอกว่ารวมพรบนะครับ ขายได้เลยนะครับ 2,944 บาท แต่ ถ้าเกิดลูกค้าหรือใครก็ตามนะครับเขาบอกว่าเขามีพรบแล้ว นะครับขยับลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ รถเก๋งนะครับเหลือแค่ 2,299 บาท นะครับ ถ้ารถเขายังไม่มีพรบ ก็ขายรวมพรบตรงนี้นะครับสามารถที่จะบอกได้เลยนะครับรถเก๋ง เพื่อพาณิชย์ รถยนต์โดยสารนะครับรถกระบะบรรทุกนะครับ ขายตามนี้ได้เลยนะครับขายง่ายๆนะฮะถ้าเกิดมี ยังไม่มีพรบก็ขาย บรรทัดแรกนะครับถ้ามีพรบแล้วก็ขายบรรทัดที่2นะครับ รถอะไรนะครับ รถเก๋งส่วนบุคคลนะครับตัวแทนต้องเข้าใจนะครับรถเก๋งส่วนบุคคลก็คือรถที่ใช้ภายในครอบครัวนะครับ ไม่ได้หมายถึงรถที่ไปรับจ้างตาม หน้าห้างต่างๆหรือหน้าโรงแรมนะครับอันนั้นเขาเรียกว่ารถเพื่อพาณิชย์นะครับถ้ารถพาณิชย์แบบนั้นอยู่อีกราคาหนึ่งนะครับ 4,145 บาท หรือรถโดยสารนะครับรถโดยสารที่รับจ้าง นะครับก็ขายตามนี้ได้เลยนะครับ 4,900 นะครับรถกระบะธรรมดา ใช้ส่วนบุคคล นะครับก็ซื้อตัวนี้นะครับ 4,000 กว่าบาท บังเอิญว่าถ้าเกิดมีพรบแล้วนะครับก็ขายตัวข้างล่างนะครับไม่รวมพรบ นะครับแผนนี้ก็เหมือนกัน นะครับ แล้วก็มิตรแท้ทวีคูณพัด2แผนนี้ก็เหมือนกันนะครับ รถเก๋งเหมือนกันราคาเท่ากันนะครับต่างกันที่ว่า เบี้ยขยับขึ้นมานะครับจาก 2,900 เป็น 3,200 3,200 เป็น 3,400 นะครับ200 กว่าบาท แต่ได้ความคุ้มครองเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่น ทรัพย์สินนะครับจากล้านเป็นล้านห้านะครับแล้วก็จาก ได้ค่ารักษาพยาบาลนะครับแผนนี้ไม่มีความคุ้มครอง แผนที่2ได้ 50,000 นะครับแผนที่3ได้ 100,000 บาท นะครับแต่ในสัญญาก็คือ ซ่อมให้คู่กรณีเท่านั้น นะครับซ่อมให้คู่กรณีเท่านั้นนะครับไม่ซ่อมให้รถผู้ซื้อประกัน นะครับอันนี้ก็เป็นประกันภัยรถยนต์ชั้น3ธรรมดานะครับชื่อมิตรแท้ทวีคูณ นะครับเบี้ยต่ำสุด นะครับเบี้ยถูกที่สุด นะครับฉะนั้นถ้าเกิดมีลูกค้านะครับหรือใครก็ตามต้องการที่จะได้เบี้ยต่ำสุดนะครับก็ นำเสนอตัวนี้ได้เลยนะครับเอกสารประกอบนะครับเอกสารประกอบที่จะซื้อ นะครับก็เหมือนกันกับชั้น2บวก3บวกนะครับไม่ยุ่งยากไม่อะไรมากนะครับส่ง สำเนาเล่มนะครับหรือรายการจดทะเบียนรถนั่นเองนะครับ ถ้าชื่ออยู่ใน รายการจดทะเบียนกับเจ้าของรถ ต้องการที่จะออกระบุชื่อนี้ก็ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ ถ้าเกิดผู้ใช้รถ กับ ชื่ออยู่ในรายการจดทะเบียนนะครับ ก็ ใช้บัตรประชาชนประกอบเท่านั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ นี่คือประกันภัยรถยนต์ชั้น 3 ธรรมดานะครับชื่อ มิตรแท้ทวีคูณนะครับมิตรแท้ทวีคูณนะฮะ เป็นประกันภัยที่ถูกที่สุดนะครับมีทั้งรวมพรบให้นะครับแล้วก็มีทั้งไม่รวมพรบ นะครับ ฉะนั้น ใครต้องการเบี้ยถูกที่สุดนะครับก็นำเสนอ โบชัวตัวนี้นะครับ หน้าตารางหรือว่าหน้าโบชัวนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็น3บวก นะครับอันนี้เป็น3บวกรวมพรบนะครับ จริงๆแล้วต้องเขียนว่ารวมพรบนะครับรวม PA นะครับแต่โบชัวตรงนี้เขียนว่า บวกพรบนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเป็นประกันภัยชั้น3ธรรมดานะครับชื่อมิตรแท้ทวีคูณนะครับแล้วก็มิตรแท้ทวีคูณพลัสนะครับ จุดเด่นนะครับจุดเด่นที่ผ่านมานะครับที่ แนะนำเข้าไปแล้วนะครับแนะนำไปก่อนหน้านี้ก็คือ ตัวแทนสามารถที่จะบอกราคาได้ทันทีนะครับออกกรมธรรม์ได้เลย นะครับ อายุรถก็ไม่จำกัดนะครับ กี่ปีก็ซื้อได้นะครับเพราะไม่ซ่อมรถให้ผู้เอาประกันอยู่แล้วนะครับบริษัทนั้นพร้อมที่จะชดใช้ ให้คู่กรณีนะครับไม่เกินวงเงิน 1,500,000 บาท นะครับ เป็นประกันภัยรถยนต์ชั้น3ธรรมดา นะครับของมิตรแท้ประกันภัย นะครับ ประกันภัยรถยนต์ชั้น3ธรรมดาเป็นภาคสมัครใจตัวนี้นะครับ ขายง่ายนะฮะขายคล่องนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจ นะครับใคร ดูคลิปแล้วไม่ทัน ไม่เข้าใจยังไงนะครับสามารถที่โทรสอบถามนะครับมาได้เลยนะครับเบอร์ ตามนี้นะครับแอดไลน์มานะครับหรือใครต้องการที่จะ ร่วมทำธุรกิจกับมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามมาได้เลยนะครับสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับผมเองนะครับพร้อมที่จะให้คำปรึกษาและก็พร้อมที่จะสอนวิธีการเรียนรู้ให้นะครับกับตัวแทนใหม่ๆนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่จะเข้ามา ร่วมงานกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมีอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันภัยบ้านที่อยู่อาศัยนะครับประกันภัยปั๊มน้ำมันประกันภัย ท่องเที่ยวประกันภัยการเดินทางนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ